หนูว่า ตอนที่งานจับมือใช่ไหมคะ มันจะมีที่ให้อัดคลิปได้ใช่ปะ ที่ให้อัด เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ ทุกคนนึกออกใช่ไหม แล้วทุกคนก็ให้หนูอ้อน แล้วหนูก็อ้อน แล้วหนูก็ ทุกคนคือหนูอ่ะก็แบบสามารถพูดได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าหนูก็ทุกคนก็เท่าที่เห็นหนูก็คือ เห็นหนูแบบเล่นคุยกับทุกคนหนูก็เลี้ยงทุกคนเป็นลูกยังทำมาแล้วเลย ก็ไม่ได้เขิน ไม่ได้เขินทุกคน แต่เขิน staff คือ staff อ่ะเขาก็ยืนอยู่ใช่ไหมแล้วหนูก็แบบ สวัสดีค่ะพี่อ่ะสมมติชื่อพี่เอมมี่ สวัสดีค่ะพี่เอมมี่ น้องปามี่ขอมอบความรักให้พี่เอมมี่ คือหนูอะก็กล้าพูดแต่หนูก็แบบเขินพี่ staff ไง ทุกคน staff บอกทำอะไรก็ทำเถอะจ้า ทุกคนคือ staff อะก็ คือ staff กาเขียวอะเขาก็แบบรุ่นราวคราวเดียวกับหนู feel แบบนักศึกษาฝึกงานอะทุกคน get ไหม มันก็เขินไงมันอายุเท่ากันอะคือแบบ ไม่รู้ว่าอายุเท่ากันหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่แบบปี 4นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้นะ หนูเดาจาก หน้าตา <laughs> เดาอายุจากลักษณะภายนอก คิดว่า คือเราสามารถ เดาอย่างนี้ได้เลย นั่นแหละ นั่นแหละ ก็แบบ หนูว่าเขาก็อาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับหนู หนูก็เลยแบบเขินนิดนึง